ย้อนเหตุการณ์ รถไฟหัวกระสุนตกรางจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในญี่ปุ่น ปี สองพันสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบเอ็ด ญี่ปุ่นเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งประวัติศาสตร์ ขนาด เก้าจุดศูนย์ แมกนิจูด ที่ภูมิภาคโทโฮคุ สร้างแรงสั่นสะเทือนรุนแรง และก่อให้เกิดสึนามิถล่มชายฝั่ง หนึ่งในเหตุการณ์ที่โลกจับตามอง คือรถไฟหัวกระสุน ชินคันเซ็น หลายขบวนต้องหยุดวิ่งฉุกเฉินทันทีด้วยระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวขั้นสูง แม้ระบบจะช่วยเบรกฉุกเฉินได้เร็ว แต่แรงสั่นสะเทือนมหาศาลก็ยังทำให้รถไฟบางขบวนตกรางหลายจุด เคราะห์ดีไม่มีผู้โดยสารหรือพนักงานเสียชีวิต โครงสร้างรางเสียหายกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุด ใช้เวลากู้คืนบริการกว่า หนึ่ง เดือน หลังเหตุการณ์ ญี่ปุ่นอัปเกรดมาตรการความปลอดภัยเพิ่มขึ้น ทั้งระบบเซ็นเซอร์ตรวจคลื่น P-Wave และโครงสร้างรางที่แข็งแรงขึ้น เหตุการณ์นี้กลายเป็นตัวอย่างระดับโลกของการจัดการความปลอดภัยด้านระบบรางในพื้นที่เสี่ยงแผ่นดินไหว และยังเป็นแรงบันดาลใจให้หลายประเทศ พัฒนาระบบเตือนภัยฉุกเฉินที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น